ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้อีกครั้ง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรรักแฟนหมอลำทั้งหลาย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะ สาวไอเองนะคะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเห็นภาพแล้วก็เหตุการณ์นี้อีกครั้ง หลังจากที่คุณแพรวพราวแสงทอง และบอสบิ๊กบิ๊กทิติวุฒินะคะเพิ่นได้เลิกล่ากันไปด้วยเหตุผลมือที่สามและดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะจบกันด้วยไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีข้อพิพาทกันเรื่อยมานะคะ มีประเด็นกันอยู่เรื่อย ไม่ว่าจะทางญาติของคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ มีการแซะบอสบิ๊กและทางญาติบอสบิ๊กโพสแซะทางฝั่งคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ก็แซะกันไปกันมานะคะ เป็นประเด็นอยู่เรื่อย และก็มีข้อพิพาทเรื่องลูก หลังจากที่บอสบิ๊กเองเนี่ยก็ได้ออกมาเรียกร้องสิทธิ์นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์มีเสียงในตัวลูกเลย เพราะตนเองเนี่ยอยู่กินกับแพรวพราวแสงทองไม่ได้แต่งงานกันแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนั่นเอง แล้วสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ตกเป็นของคุณแม่แพรวพราวแสงทอง ก็ได้ยื่นนะคะ ข้อพิพาทขอสิทธิ์การดูแลบุตรนะคะ เพราะอยากจะมีสิทธิ์มีเสียงเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย และก็ได้เรียกร้องนะคะ อยากจะให้น้องนาริตะเนี่ยไปเรียนที่ขอนแก่น บทสรุปแล้วนะคะ ทั้งคู่นะก็ตกลงกันได้ด้วยดี โดยที่นะคะคุณบิ๊กเนี่ยก็ได้เป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายหลังจากที่สองคนได้นัดไก่เกลี่ยกันไปเมื่อไม่นานมานี้ที่จังหวัดยโสธร วันนั้นนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้ พูดคุยอะไรกันมากมายแค่มาสรุปว่าอ่าวันนี้นะคะบอสบิ๊กเองเนี่ยได้สิทธิ์เป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ส่วนแพรวพราวนะคะก็บอกว่ายอมอ่อนยอมให้คุณพ่อเขาได้รับสิทธิ์นี้ และเมื่อคุณพ่ออยากจะมาหาลูกทั้งสอง เมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้คุณแม่ไม่ว่านะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องเรียนของน้องนาริตะนะคะ ไม่ได้เรียนที่ขอนแก่น ไม่ได้เป็นไปตามที่บอสบิ๊กเขาตั้งใจไว้ แต่น้องได้มาเรียนโรงเรียนนานาชาติที่กรุงเทพ และเหตุการณ์นี้นะคะ วันนี้นะคะ ไม่นานมานี้คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้อัปโหลดรูปครอบครัวค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งครอบครัววันนี้เป็นครอบครัวที่ไม่ธรรมดาเด้ มีทั้งคุณแพรวพราวแสงทอง บอสบิ๊ก น้องนาริตะ น้องโตเกียวร่วมเฟรมกันอย่างอบอุ่น เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็สุดประทับใจ ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าปลื้มปิ่มกับภาพนี้มากๆนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองได้อัปโหลดรูปนี้ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ภัทรนันทศรักษา อ่า และก็มีนะคะ ข้อความนะคะ บอกว่า ทำหน้าที่แม่และพ่อค่ะ ถ้าพ่อมีเวลาก็มาหาลูกได้ตลอดนะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ บางอย่างอาจจะเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือความรักที่มีต่อลูกทั้งสอง แล้วก็มีอีโมจินะคะ ยิ้มแล้วก็สู้ๆ เป็นภาพที่น่ารักมากจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ หลายๆคนนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจคุณแพรวพราวกันอย่างล้นหลามเลยแหละ คนแชร์ถึงสามร้อยกว่าแชร์เด้ คนเข้าไปกดไลค์เยอะมากนะคะ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ เรียกได้ว่าคอมเมนต์นะคะ แตกแตนเลยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากก็จะไปให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าตอนนี้เนาะก็เป็นคุณพ่อที่ดีของลูกๆ คุณแม่ที่ดีของลูกๆ ทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีเท่านั้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยเพิ่นก็ แอบเชียร์แล้วก็แอบหวังนะคะพี่น้องคะ หวังว่าทั้งคู่เนี่ยสักวันหนึ่งอาจจะ return เนาะค่ะเพื่อลูกๆก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นขึ้นได้ เราไม่สามารถตอบได้ของเรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็แค่ว่าแอบเชียร์อยากจะให้ทั้งคู่นะคะกลับมาคืนดีกัน เพราะว่าก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมเวลาที่สองคนเนี่ยเพิ่นอยู่นำกันนะมันเป็นโมเมนต์น่ารักอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มีแก้วตาดวงใจทั้งสองคนนะคะ เป็นเชือกทองคล้องใจคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้ว ก็อยากจะให้กลับมาคืนดีกัน หลายๆคนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็นคุณพ่อที่ดี คุณแม่ที่น่ารักของลูกๆ ทำทุกอย่างเพื่อลูกแบบนี้สิ คือคุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างเพิ่นว่าเด้ ถึงว่าพ่อแม่จะมีปัญหาอีหยังกัน แต่เพื่อลูกแล้วนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนว่าต่างคนก็ต่างลดทิฐิ ลดความรู้สึกของตัวเอง ทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ พี่น้องคะ และหลังจากนั้นเนาะมาดูนะคะ พี่น้องคะ เพจนะคะ หมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้อัปโหลดคลิป พ่อลูกเขาคุยกันเล่นกันระหว่างน้องนาริตะแล้วก็คุณพ่อบิ๊กนะคะ เพิ่นก็ได้เซให้พ่อเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าน้องตอนนี้ก็ไปเรียนนานาชาติ คุณแม่ก็อยากจะ up skill นะคะ ทดสอบกันไปเรียนครั้งแรกเนี่ยน้องได้อะไรมาบ้าง อยากจะให้ลองทักทายคุณพ่อให้คุณพ่อชื่นใจ แล้วคุณพ่อเองก็ได้ อุ้มน้องนะคะ น้องโตเกียว แล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นอ่ะพี่น้องคะก็มี จะบอกว่าจะก็มีศิลปินหลายๆคนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจนะคะ คุณแพรวพราวแล้วก็บอสบิ๊กกันอย่างล้นหลาม อย่างน้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจเนาะบอกว่าน่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ ที่สุดเลยค่ะ อบอุ่นมากภาพนี้ แล้วก็บอสบอยสิริชัยก็ได้มาเม้นเหมือนกันนะคะ น่ารักมากๆเลยครับอ่าเออนุชาบอกว่าน่ารักมากๆครับอืมคุณคณิษฐานะคะ แฟนของก้องห้วยไร่เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ น่ารักมากๆค่ะ อีหลาเป็นสาวแล้วอืมคุณกรกนกบอกว่าน่ารักอบอุ่นมากๆ แม่แพรว แล้วก็บอสนกนะคะ ก็บอกว่าน่ารักอืมน่ารักมาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ บอกว่าน่ารักหลายๆคนเนาะ ทั้งศิลปินนักร้องหลายๆคนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลย บอกว่าเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก แม่ดีใจนำจนน้ำตาไหลคลอเลยจ้า หลายๆคนก็ปลื้มปิ่มได้เห็นภาพนี้ เพราะว่าอย่างที่สาวไอบอกแล้วค่ะว่ามันก็บ่แม่นภาพที่เฮาเห็นหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเลิกลากันไป ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนี้เลย แต่มือนี้นะคะ เป็นภาพสุดประทับใจทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็บอสบิ๊ก รวมไปถึงน้องนาริตะและก็น้องโตเกียวค่ะพี่น้องคะอ่าจังใดสาวไอก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่นสิเลือกทางใดเลือกทางที่จะเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของน้องโตเกียวแล้วก็น้องนาริตะเท่านั้น หรืออนาคตทั้งคู่จะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน สาวไอก็ยินดีทั้งทั้งสองทางเลือกนะคะ ทุกทางเลือกที่เพิ่นเลือกนะสาวไอก็ยินดีนำแล้วก็ขอให้ทั้งสองคนรวมถึงน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ โอกาสหน้าสาวไอจะมาอัปเดตข่าวข่าวของครอบครัวนี้นะคะ ความน่ารักของน้องโตเกียวแล้วก็น้องนาริตะที่ช่องมักหมอลำนิวฝาก เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องมักหมอลำนิวไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ